มาของ เอ่ยที่นี้ว่านาง เอ่ยจะร้ายหรือดี นี่แหละนาคทุกองค์สนิท จึงบังเกิดพระสุบินิมิต นี่แหละนาคอดีตกล่าวให้นาคได้ฟัง ฝันเช่นนี้จะร้ายหรือดี ช่วยทำนาย อย่าดีหรือร้าย ทำนายดู จะรู้ ดี ฝันของแม่ จำได้แม่นยำ
พระครูสุธาธิสารนะครับ ถวาย เป็นสังฆทาน
ทุกองค์ หมอบุญยงขวัญเวียงนะได้กล่าวให้นาคได้ฟังคือกำเนิดนาค แม่ของเรา อาจจะเป็นแม่พนมทองก็ดีแม่สมพิษก็ดีแม่ระมูลก็ดีแม่บุญมีก็ดี หรือแม่สระก็ดี ยามหลับไหลอย่างสนิทจึงบังเกิดพระสุบินิมิต
สำหรับในช่วงนี้นะครับเราก็จะ จารึกในเรื่องตามเอาตามกำลังศรัทธา
ฝันว่าได้ใส่แหวนทอง บางคนก็ฝันว่าได้ใส่สร้อยคอสวมคอไว้
เหมือนกันนะครับ
พอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมา
เตรียมความพร้อม
จำความฝันนั้นได้จึงชวนบิดาของนาค
สำหรับในช่วงนี้นะครับท่านที่อยากได้
นะไปหาปู่ย่าตายาย
ชื่อนะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับเชิญด้านนี้
ให้ทำนายฝันดู พอไปถึงแล้วป่าปู่ย่าตายายก็ทำนายฝันขึ้นมาทันที จะเป็นพ่ออัตชัยก็ดีพ่อสมคิดก็ดี ฝันร้ายย่อมจะอยู่กับผีฝันดีย่อมจะอยู่กับคน ถ้าจะมีบุตรสักหนึ่งคนนั้น คงจะเป็นผู้ชายเสียดอกกระมัง เมื่อปู่ย่าตายายทำนายฝันเสร็จ ได้ถึงเจ็ดวันโลหิตก็ปนกันเข้า ทีนี้ธาตุทั้งสี่ของแม่ มีดินน้ำไฟลมเป็นธาตุบิดาสองอย่าง และเป็นธาตุของพระมารดาสองอย่าง เมื่อธาตุทั้งสี่มาชุมนุมกันแล้ว ธาตุของแม่ทุกคนนั้น ก็ย่อมจะมีอาการวิปริตผิดธรรมดา แล้วจึงมีลมพระทางพระมาวาตาพัดขึ้นสู่ข้างบน ทำให้แม่ทั้งเก้า ได้เมื่อย ให้เหน็บ ให้เจ็บทั่วไปทั้งตัวตน เจ็บไปทั่วทั้งสาระตนกาย ต่อจากนั้น นาคเอ๋ย แม่ของเจ้า เริ่มมีอาการแพ้ท้องและก็ตั้งครรภ์ในขณะนั้นเอง
กำลัง กายัง วารอ ตัง ต่อตัง คือตอนวายุ ตัง ทั้งตอนโย โอ ของ มันดา วันนี้ อา ก่อนลาย ละลายไป เอียเอียลายอ่อนตอน แล้วก็ดัง แล้วตอนโหนเฮีย ยังร้อนรอแล้วก็จาง เพีย ว่าเพียสิ่งอะไรแล้วก็ โต ยายายาย
จะขอกล่าวตามคำพีแพทยศาสตร์ที่ท่านได้จัด กันเข้าไว้นาแพทยศาสตร์ สงเคราะห์ได้กล่าวกันมาก็ในประถมจินดา ไม่เชื่อเปิดดู สิบห้าวัน ผ่านพ้นไปก่อนเลือดทั้งหลายที่ยังคงอยู่ ไม่กี่วันมาพระมารดา จึงรู้ก็เพราะฤดูกาลประจำเดือน จึงเกิดอาพาธด้วยโรคประหลาดในกายแม่นี้ปวดหัวมัวตาทำท่าไม่ดีอยากกินนอนกินนี่ต่างๆนา นาค ทุกองค์ แม่ของเรานั้นเริ่มมีอาการแพ้ท้อง แต่ว่าการแพ้ท้องของแม่ไม่เหมือนกันครับนะทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะด้วยเหตุที่ว่ามนุษย์ที่จะมาเกิดไม่ได้มาจากสถานที่อันเดียวกัน ฉะนั้นแม่ของเราจึงแพ้ไปต่างๆกันนะพระนาคนะ บางท่านบางคนพอเริ่มมีอาการแพ้ท้อง อยากแต่จะมาวัดอยากแต่จะมากราบพระอยากแต่จะมาไหว้พระ ตามคัมภีร์แพทยศาสตร์ได้กล่าวไว้เลยพระนาค ลูกที่เกิดมา จะเป็นคนใจบุญหรือเป็นคนใจกุศล บางท่านบางคนพอเริ่มมีอาการแพ้ท้อง อยากแต่จะกินเหล้าอยากแต่จะสูบบุหรี่อยากจะกินเช่นเนื้อรูกอยากจะกินเช่นหมูพร่า ตามคัมภีร์โบราณกล่าวไว้เลยพระนาค ลูกที่เกิดมาจะเป็นคนดื้อ เป็นคนรั้นว่าไม่นอนสอนไม่ได้เถียงพ่อเถียงแม่ด่าพ่อด่าแม่ เกเรพ่อแม่นี่ก็มี นี่แหละนาคทุกองค์ฉะนั้นแม่ของเราทั้งเก้านาคนั้น แพ้นาคในคราวครั้งนั้นอยากทานอะไรบ้าง แพ้ท้องและอยากกินของ ขันขันไม่อยากจะกิน อย่างนั้นอยากทานอย่างนี้ แพ้ท้องมากมายก็เล่นเอาใจ ไม่ดีอยากนอนอยากนี่ ต่างๆนานา อยากกินมะม่วงอยากกินมะพร้าวก็อยากทานมังคุดแม่อยากละมุด แม่อยากลำไย มาเปื้อไปอยากกินส้มมะขามอยากมากินน้ำมะละกอ ส้มตำอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินปลาร้า อยากกิน
กินแกงส้มต้มยำหัวปลา อยากกินปูผา ผัดพริกเม็ดแดงเพราะว่าก่อนเลือกตาที่บ้านก่อนเป็นตามของสา เข้ามาแทะแทะทำแม่กินของแข็งร้อนอย่างแรงแรงบางทีก็แทงลูกออกมาขอให้พนาเก ไปตามเงื่อนไข เรื่องการเพทองของแม่ตามไว้ผมจะ ขยายไปตามตำรา ท่านยอมตาดาเออต้องทำพิจารณาวิจารณาใบลา ที่กล่าวไว้ว่าเป็นเครื่องอย่างอนุโมทนา จุติมา ขอทางประสมภา เขาทาง
แม่อยากจะได้มารับประทานก็ลักษณะเช่นนี้ตามคัมภีร์กล่าวว่าลูกจุติลงมาจากสวงสวรรค์อยากกินเนื้อสัตว์หรือยำสลัดเนื้อสมันเขาว่าลูกนา มาจากอบายแบบอยาก
ถ้าอยากกินดินท่านว่าเอามาจากผมถ้าอยากกินดินท่านว่าเอามาจากผมถ้าอยากกินก็ ไม่ถูกลงไม้ก็มาจากปากมนุษย์นะ หญิงชายหรือหญิงนายนาก็มาจากป่าหิมพานต์แต่ตัวพระนาคนี้สิมาจากไหน แต่ตัวพระนาคนี้สิมาจากไหนถ้ายังสงสัยถ้าอยากตาม
แน่ ขวัญเวียง
ครับ
แป๊บเดียวแพ้ทองไปแล้ว
แพ้แล้ว
นะ
แต่เราไม่ได้ถามคุณแม่ของพระนาคเลย
เสียดายหัวจุกไม่ได้มาวันนี้ อืม
ขาดน้องเล็ก
จะ
น้อง
ไอ้น้องเล็กเราไม่ได้มาเนาะ
ครับ
ครับอืมแพ้ท้องแล้วนาคจ๋า แต่ว่าการแพ้ของแม่ ทุกคนนั้นแพ้ไม่เหมือนกัน ดังหมอบุญยงกล่าวข้างต้นเมื่อกี้นี้ เอาละบางท่านบางคนนั้นก็แพ้น้อย บางคนก็แพ้มากไม่เหมือนกัน ถ้าคนไหนแพ้มากนั้นแพ้จนถึงเวลาคลอดจึงจะหายจะบังกะมีนะพระนาคนะ เอาละนับตั้งแต่จิตหรือวิญญาณของนาคเข้าสู่ครรภ์ พระอะไรหรือที่จะเป็นผู้สร้างหู พระอะไรหรือที่จะเป็นผู้สร้างตา พระอะไรหรือที่จะเป็นผู้สร้างสังขารของนาคให้ครบ อาการสามสิบสองเดิมทีก็มีพระนา เปรียบประดุจมนาคาวรังเนื้อ เข้ามาเจือจานแล้วจึงเกิดเป็นก้อนมัจฉามังสัง เบื้องต้นจึงตั้งหน้าผาขึ้นมาก่อน ดวงเนตรทั้งสองข้างเปรียบประดุจเมื่อฟองไข่ พระธรรมขันธ์เจ็ดพระคัมภีร์นั้นใสอายะได้พันผูกก็จึงสร้างให้เป็นปากมา พระมหาปัฏฐานรักษาซึ่งชีวิต นิสวาพระวิสุทธิพระวินัยผู้เปลืองปราชจึงคอยรักษาลมยาเมื่อหน้าหายใจเข้าออก พระปรมัตถ์จะบอกจะตั้งไว้เป็นธาตุทั้งสี่ ตามพระคาถาบาลี ได้กล่าวไว้ว่า อัจโชโส กัสสโป แล้วจึงได้มีอาการครบสามสิบสองตามตำนองเตโชเรียกว่าเกสา โลมานาขาทันตาตะโจมังสัง แล้วก็จึงเกิดปัญจสาขาขึ้นมาห้าแห่งเกิดเป็นขาเป็นแข้งเป็นมือเป็นตีนแล้วก็เป็นตัวตน ส่วนว่าภายในของพระนามนก็จึงเกิดมีไส้น้อยและก็ไส้ใหญ่ ตับไตหัวใจกระเพาะข้าวกระเพาะน้ำ เมื่อครบอาการสามสิบสองพ่อก็นั่งยองๆอยู่ในท้องของพระมารดาพิหน้าเข้ากระดูกสันหลังกิโรมก พังผืดหรือก็หุ้มห่อ สายรกพันคอ นั่งทับอาหารเก่าส่วนว่าอาหารใหม่นั้นเราก็เพิ่มพูนทูลศีรษะหน้าเขาไว้ มือทั้งสองประคองสายรกได้ ก็จึงคอยดื่มดูดอาหารที่แม่ของเจ้า รับประทานหวานเย็น เย็นเข้าไปแล้วพ่อก็พองใส แล้วก็ใครเหตุตามสายเพศประเพณี แม่ของนาก็แผ่พ้นไมตรี ศีลทานภาวนา ทำพระพุทธรักษา พระมารดาก็หาเป็นอันตรายบ่มิได้สิ่งอะไรหรือก็ไม่ให้หนัก เกรงว่าจะกระทบ กระเทือนถึงลูกรักซึ่งอยู่ในอุทธร ของอะไรที่เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน แม่ไม่ได้แตะต้องเลยเป็นอันขาด นี่นาคเปรมวิทย์ นาคชัชวาลนาคสุปชีพ หรือนาคแอน ยามเราอยู่ในครรภ์แม่ แม่ก็จะต้องสู้รบอดอาหารและนาค น่าสงสารแม่ อาหารที่แม่จะทานเข้าไป แม่จะต้องเลือกเฟ้นแต่อาหารที่มีประโยชน์และมีคุณค่าต่อชีวิตของลูกเท่านั้น ถ้าอาหารมันเป็นพิษหรือเป็นภัย ไปทำลายสายโลหิตให้ละลายเป็นสายเลือดออกมาแล้ว อย่าหวังเลยนาคสิทธิพงษ์ แม่ไม่ทานเป็นอันขาด เพราะกลัวสายโลหิตจะละลายเป็นสายเลือดออกมา นี่แหละนาคทุกองค์ หมอทำขวัญทุกคนที่เอาตอนนี้ มากล่าวให้นาคได้รู้ซึ้ง ถึงพระคุณของแม่ยากแท้ ตอนที่จะคลอดนั้น ฉะนั้นเราเกิดมานั้นอยู่ในครรภ์ของแม่ ไม่ใช่เพียงวันสองวัน นาควรวิทย์ ตั้งเก้าเดือน สมัยก่อนอยู่ถึงสิบสองเดือนก็มี แต่เดี๋ยวนี้ครับแพทยศาสตร์เจริญ พอครบเก้าเดือน ไม่คลอดครับ ทำการผ่าตัดออกที่โรงพยาบาล นี่แหละนาคทุกองค์ ฉะนั้นเราอยู่ในครรภ์แม่ตั้งแต่เดือนที่หนึ่ง จวบจนกระทั่งถึงเดือนที่ห้า ครรภ์ของแม่ทุกคนนั้นย่อมจะใหญ่กล้าขึ้นมาทุกวันพอย่างเข้าเดือนที่หก ตกจวบไปกระทั่งถึงเดือนที่แปด ครรภ์ของแม่อัญชันก็ดี หรือแม่ระปินก็ดีแม่ระไมก็ดีแม่ พนมทองก็ดี มันอุ้ยอายอุ้ยอาย แม่นอนคว่ำไม่ได้แล้วนาคเอกชัย แม่นอนหงายก็อึดอัด แม่นอนได้อย่างเดียวคือนอนตะแคง น่าสงสารแม่ทุกคนแท้ๆยามเมื่อแม่ตั้งท้องนะผิวพรรณผุดผ่องกับสู้ผอม เอวองค์ทรงผึ่งป่องปึ่งตัวปล้อม เหนื่อยยากก็ยอมเพราะลูกยา ของเผ็ดของร้อนแม่ก็รีกระเด็น อาบน้ำค่ำเย็นนะโบราณห้ามอย่ากลัวลื่นล้มถลาแม่กลัวลูกจะอะไร แม่ได้อุ้มท้องประคองคันนาคทั้งเก้าเข้าไว้ นับประมาณได้เก้าเดือน หรือว่าสิบเดือน ตัวของพ่อนาคนั้นก็จะได้คลอดเคลื่อนออกมาชมโลก นับว่าเป็นโชคดีสุดๆที่หมอบุญยงเสียงทอง แล้วก็วัดขวัญเวียงเสียงทองนั้นจะพรรณนา ฟังดูครับนาคสาโรจน์ แม่ของเราจะคลอดลูกแล้วจะรอดหรือไม่ถ้าหากว่าคลอดง่ายนับว่าเป็นบุญ ถ้าคลอดยากเขาเรียกศึกของแม่นะพระนาคนะ ส่วนตัวของแม่ หรือก็มาแย่ ตอนนี้ ต่อใหญ่แล้วแม่จะลุกจะนั่งระวังระไว้แล้วแม่จะเท จะถ่ายแม่แสนระทม จะเดินจะวิ่งก็ไม่ไหว มันช่างอุ่ยอาย ส่วนเต จะร้องกนังเส ที่ไหนแม่อยากไปชม แม่กลัวหกล้มแม่ ก็เลยไม่ไป อยากจะกิน ตั้งแต่ละทีของกิน ดีๆบำรุงข้าวไว้ แต่ของที่แสดงที่จะแกล้งลูกชายก็ถึงแม่อยากเพียงใด แม่ก็ไม่กิน แม่ไม่สบายแล้วแม่เป็นไข้ปวดหัวกลั่นเนื้อกลั่นตัวเป็นนิดจะกิน หายาแก้ อยู่เป็นอาจินแล้วแม่จะนอนจะกินก็ไม่สบายทุกทรมานบอกคันจะเคลื่อนเก้าเดือนสิบเดือนหาน้อยไม่